น้าพลอยอ้วน
แล้วเกลอ่ะ
น้าจิ๋วไม่อ้วน
เกลไม่อ้วนเหรอ
ใช่
ใครว่าอ้วนน้องเกลยืนยันตัวเล็กนิดเดียวไม่เชื่อดูคลิปนี้ได้เลย แจกความสดใสน่ารักน่าเอ็นดูให้ชาวเน็ตกันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องเกลทายาทแห่งบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ของนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุตและซุปตาสาวชมพู่อารยา ที่ล่าสุดเพื่อนสนิทของคุณแม่ชมพู่อารยาอย่างน้าพลอยชวพรได้โพสต์คลิปคู่กับน้องแอบิเกล พร้อมแคปชั่นตัวเล็กนิดเดียวแบบเขินๆ
น้าพลอยอ้วน
แล้วเกลอ่ะ
น้าจิ๋วไม่อ้วน
เกลไม่อ้วนเหรอ
ใช่
น้าพลอยอ้วนเหรอ
ใช่
แล้วน้าพลอยต้องทำยังไงอ่ะพลอยต้องกินน้อยลงเหรอเกล
ถ้าเขาต้องกินยาเยอะน้อยไป
โอเค น้าพลอยอ้วน เครียดละ เกลผอมเนาะ ผอมเนาะเกลอ่ะ ตัวเล็กนิดเดียว
ตัวเล็กนิดเดียว
ภายหลังจากคลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้น ต่างก็มีแฟนคลับและ เอฟ ซี เข้ามาแซวน้องเกลกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ พี่ยุชัดๆเลย โอเคเชื่อแล้วน้องเกลตัวนิดเดียว ตายแล้วนะพลอยแย่แล้ว บูบูซีเครตบอกนะพลอยอ้วน ทำไมหน้าตาน่าเอ็นดู จ้าตัวเล็กนิดเดียวจริงๆ น่ารัก ตัวเล็กนิดเดียวช่างพูดเนอะหนูเกล มีใครรับพี่ลาบูบูรุ่นนี้ไหมครับ น่ารักจริงเชียว เสียงเหมือนพี่สายฟ้า น่ารัก ได้เลยค่ะว่าคลิปเนี่ยน่ารักน่าเอ็นดูมากจริงๆเลยล่ะค่ะหนูเกล และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ